นู้นน่ะมาดันหัวเข่า มือมือฝั่งฝั่งเดียวกันดันเข่าแล้วก็บิด
อุ้ยหลังหนูแข็งอ่ะ เอ๊ะหนูถูกข้างไป
อ่านะเขาเรียกฤาษีดัดตน มือจับหัว มือเหยียดโตตรงหัวตรงขึ้น ตึงไหม
ตึงเปี้ยเลย
เออ จะบิดทางนี้ หัวเข่าไปถึงพื้นไม่ถึงหรอกตายท่าเดียวอย่างนี้
ทำไมไม่เห็นนั่งเหมือนพี่กล้วยเลย
โคตรตึงใช่ไหม
เออ พี่หมาสู้
ดีดีดี
นอนหงายนอนลงไปเลยแอนข้างนี้ มือนี้ประกบไหว้มือไหว้มือนี้อ่ะไป ลงไป
เอาไป
ลงไปเนี่ยเออลงไป
ๆอยู่ตอนเนี้ย
ขาข้างนี้เก่งเลย
นี่
ต้องกึบเลยอ่ะ
กึดเลยไหมขนาดลูกกล้วยยังกึดเลยอ่ะก็ดกหัวด้วยดิ
กระโดด
ไม่ได้กระดกหัวเล่ายังไม่ใช่ที่ไหนนะ ท่าเด็ดเอียงค่อยๆเอียงค่อยๆเอียง อ่า
อ๋ออ่ะ
มันจะถึงพื้น
อ่าตอนนี้ ตอนนี้ ปิด
ยันเข้าไปอีก
อืมแต่สามห้าก็ดีกว่าดิ ไอ้สามห้า
เราจะลุกอะลุกลุก
ไม่เหมือนอะ
เออสามห้าได้เกียร์เดียวใช่สามห้าได้เออ
ลู่ตัวมาอยู่ท่าเนี้ย
คุยได้ค่ะ
อืม
เนี่ยอันนี้ท่ากบ
ไม่
ไม่ใช่นี่ เนี่ยแค่นี้แหละ